สวัสดีค่ะ เมย์นะคะจากชาเทียคลินิกค่ะ คลินิกเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชค่ะ สาเหตุที่เมย์เลือกทีมงานหัวกะทินะคะ เพราะว่าทีมงานหัวกะทิค่ะ มีการทำงานที่ครบวงจรค่ะ ก็คือตอบโจทย์วิธีทำ marketing ของคลินิกความงามได้เป็นอย่างดี เพื่อนที่อยู่ในวงการคลินิกนะคะ แนะนำมาว่าทางหัวกะทิอะค่ะ มีการทำ marketing ที่ดีมากเลย เราก็เลยเลือกมาใช้บริการกับทางหัวกะทิค่ะ ถ้าใครต้องการที่จะใช้บริการก็ติดต่อโดยตรงกับทางหัวกะทิได้เลยนะคะ